สวัสดีครับทุกคน ผมโนจากช่อง Intro Channel นะครับ วันนี้จะมาสอนดาวน์โหลดเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับ หลังจากที่มีน้องๆหลายคนขอให้สอนวิธีดาวน์โหลดเกมเศรษฐีเซิร์ฟนี้หน่อย ผมใช้โปรแกรมจำลองโทรศัพท์ Android นะครับ ชื่อว่า BlueStack นะ ที่จะใช้สอนในวันนี้ ขั้นตอนแรกเราไปกันที่ Google นะครับ พิมพ์คำว่า Blue App นะ ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนที่2นะครับ เราต้องสมัคร ID ค่าข้าวก่อนนะ เพื่อจะใช้ในการล็อกอิน พิมพ์คำว่าคาคาวทอครับ ติดตั้งนะ เปิดนะครับ ยอมรับ อนุญาตนะครับ อนุญาต หรือจะปฏิเสธก็ได้นะ ถ้าใครมี ID คาคาอยู่แล้วก็สามารถล็อกอินได้เลยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่มีก็ กดคำว่าลงทะเบียนนะ ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ยอมรับ เขาจะให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ เรากรอกเบอร์โทรศัพท์ไป เราก็รอนะครับ ข้อความที่เขาจะส่งรหัส มาให้เรานะ ผมได้มาแล้วนะ ตกลง เขาก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ เราก็ใส่รหัสผ่านไปนะ โอเค แล้วก็ตกลงครับ ชื่อ ใส่ไป ผ่าน ข้ามนะครับอีเมลเนี่ยเราจะเพิ่งใส่ก็ได้นะแต่ถ้าใครอยากจะใส่ก็ได้นะอ่ะ เราก็สมัครเสร็จแล้วนะครับสำหรับคาคาวนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะทำการติดตั้งตัวเกมนะครับ ก็ไปที่ Who App นะ เลือก search นะครับเลือก search นะ ผมจำชื่อเกมเศรษฐีเกาหลีไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาใน Google แล้วกันนะ มาที่ Google นะครับผม พิมพ์คำว่า เกมเศรษฐีเกาหลีนะครับผมไม่พิมพ์นะผม เลือกที่ผมพิมพ์ค้างไว้แล้วกัน แล้วก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมา เจอแล้ว เกมเศรษฐี for Kakao ใช่ปะมันจะมีตัวภาษาเกาหลีอยู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นชื่อเกมนะ เดี๋ยวผมจะ copy นะครับ เราก็เอามาวางนะครับเอามาวางใส่ตรง Who App ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ วางนะ แล้วเราก็ search ครับผม ขึ้นมาไหมขึ้นมานะครับ ขึ้นมาแล้วนะหรือเราจะพิมพ์คำว่า Modu Marble ก็ได้นะ เราก็คลิกเข้าไป ก็จะเห็นดาวน์โหลดใช่ไหม เราก็ดาวน์โหลดครับ อนุญาต กำลังดาวน์โหลดอยู่นะ ติดตั้งครับผม ถ้ามีเสียงแทรกก็ขออภัยด้วยนะ เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น พอเราติดตั้งเสร็จใช่ไหมก็จะได้รูป Netmarble มานะครับ Netmarble มานะเราก็ติ๊กเลยครับ ทีนี้แหละเราจะทำการ อัพ patch นะครับ ก็โหลดไปนะ30 แพทนะครับ พออัพ patch เสร็จนะครับเราก็ติ๊กเข้าไปนะ เขาบอกว่า ให้เรานะครับให้เรา confirm นะครับว่าเราจะเชื่อมต่อ ก็ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่ออะไรดีอะ ใส่ไปอย่างเงี้ยเอ้ย ไม่ได้ เราก็ได้ชื่อนะ ปั๊บ ได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับการ สอนวิธีดาวน์โหลดเกมเศรษฐีเซิร์ฟเกาหลีนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆดาวน์โหลดแล้วติดขัดประการใดก็คอมเมนต์ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามแล้วกัน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย